มารีวิวแบบเร็วๆกับ พลอย พี เอส Auto นะคะ วันนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้า Honda City V Plus คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เครื่อง หนึ่งเจ็ดห้า ทุกคนนะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นหน้าโฉมใหม่ไม่ได้เชนนะคะ แบบนี้เลยมีไฟ Daylight ด้วยนะจ๊ะ ลายเส้นโครเมียม สอง ชั้นด้วยนะทุกคนนะคะ คันนี้จะบอกว่าเราได้นะคะ ล้อเดิมศูนย์ยางใหม่นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมกับกันสาดกับประตูทั้ง สี่ บานเลยนะคะ มือจับเขานะคะ มือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทั้ง สี่ บานทุกคนนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ให้ได้สะดวกกัน ด้านบนมีครีบฉลามด้วยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดเลยนะคะ เป็นเข้าใหม่นะคะ นี่ดูด้านหลังเขาก็จะเป็น City นะคะ iVTEC แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าช่องสัมภาระจะกว้างขนาดไหนนะคะ ช่องสัมภาระเราเปิดดูได้ตรงนี้เลย อ่ะ โอเค มาดูกัน โอเค ช่องสัมภาระนะ ตอนนี้เรานำพรมและกระดานนะคะ ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยว่า เอาไปตากแดดอยู่นะคะ แล้วก็ทำสปาฆ่าเชื้อให้หมดเลยทุกคนสบายใจนะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เสร็จสรรพนะคะ เราจะมีล้ออะไหล่นะคะ แม่แรงอุปกรณ์ เอส โอ เอส ให้ครบนะ โอเคนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่นี่เลยนะคะ ความเดิม ความเดิมทุกจุดจากโรงงานนะคะ ก็เม็ดสีนะคะ เป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ น็อตก็ไม่เคยถอด ไม่เคยอะไรเลยนะคะ ที่นี่ก็เป็นรถที่รีวิวกันง่ายๆนะคะ เพราะทุกอย่างคือคัดมาแล้ว เรามี checklist คัดรถนะคะ ซื้อเข้าแล้วก็ขายออกให้ลูกค้าได้สบายใจ คือเราเช็คให้กันแบบ เช็คกันเป็นนิสัยเลยนะคะ ว่าทุกจุดมันต้องผ่านนะคะ ถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าลูกค้าต้อง happy นะ โอเคนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะพรมนะคะ สีดำนะคะ สลับผ้าแบบนี้ ลายแบบสปอร์ตแข็งแรงนะคะ ปรับมือได้เลยทุกคนนะคะอ่ะเราเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ที่ไมล์วิ่งไปน้อยมากนะคะ ไมล์วิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลนะคะ แปดหมื่นสามสิบเอ็ด นะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะคะ คันนี้เรามีกุญแจนะคะ Smart Keyless แบบนี้นะคะ ก็สตาร์ทให้ดูกันมา นี่เลยค่ะ ไมล์เท่านี้จริงๆนะคะ ไมล์แปดหมื่นห้าสิบห้านะคะ เรือนไมล์นะคะ คมชัดใส่กิ้งแบบนี้นะคะ คันนี้จะบอกว่ามี Eco Mode ด้วยนะคะ นี่ที่ปรับกระจกตรงนี้นะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Multi Function ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวดูกัน โอเค ซูมแบบนี้นะ เป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ ปรับซอสทุกอย่างได้นะคะ นี่อ่ะให้ดู ก็สามารถปรับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ทุกอย่างรองรับให้แล้วนะคะ นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แอร์ของเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลทุกคนนะคะ ปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แค่ touch เท่านั้นนะคะ power outlet อยู่ตรงนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็นี่ start engine ใช้คู่กับกุญแจ smart keyless นะคะ เกียร์ออโต้ขับสบาย เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ เอาล่ะ คันนี้เราจะต่อภาษีพรบให้ด้วยนะจ๊ะ ม่านบังแดดมีให้อยู่ทั้งสองอันนะ ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ มีกระจกด้านในด้วย โอเคนะคะ จอเป็นทัชสกรีน รองรับทุกอย่างได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทัชสกรีนหรือว่าปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ และที่สำคัญตรงนี้รับสายวางสายได้ด้วย ของเล่นเยอะนะคะ ตามสไตล์ Honda เลย โอเคไหมนะคะ นี่เก๊ะใส่ของก็มีด้วย เอาละมีอะไรอีก ไปดูกันไหม ไปดูกันเพิ่มเติม มาดูกันที่ ห้องผู้โดยสารตรงนี้บ้าง ว่าจะนั่งสบายหรือเปล่า มาดูกันนะคะ แอร์เย็นฉ่ำถึงข้างหลังหรือเปล่า มาดูกัน นี่นะคะ ช่องแอร์เขาใหญ่กว้างมากนะคะ เป็นแนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ความฉ่ำมาถึงด้านหลังถึงค่ะทุกคนนะคะ เอาล่ะนะ นี่นะคะ ปิดไฟไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลืม โอเค ทุกคนคันนี้นะคะ จะบอกว่าราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ราคาพิเศษสุดเลยสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจาก YouTube นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้าน คันนี้ผ่อนตลอดสัญญาเพียง เก้าพัน กว่าบาท รายได้ หมื่นแปดพัน ขึ้นไปเป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะคะ และโปรพิเศษคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนของเรานะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น นี่จ้ะใบราคานะคะทำไว้ให้แล้วนะคะ ใครอยากได้แคปเลยนะคะ เรามีพร้อมแล้วนะคะ ก็พร้อมส่งรถนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวนำรถดีๆมารีวิวให้ดูอีกแน่นอนค่ะ